สำหรับปี 2566 ในกรณีของการบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นผลการดำเนินงานในเรื่องของแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ผลงานในปี 2565 เขต 1 เราสามารถให้บริการแพทย์ทางเลือกได้เป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ ผลการเบิกจ่ายเป็นตัวเงินนะคะ ก็จะเห็นว่าอันดับที่ทำได้จำนวนมากที่สุดก็อยู่ที่เชียงรายนะคะ ต่อมาก็จะอยู่ที่ลำปางเชียงใหม่น่านพะเยาแพร่นะคะ แล้วก็แม่ฮ่องสอนเป็นลำดับสุดท้ายตามลำดับค่ะ ตามที่แสดงในไดอะแกรมนะคะ สำหรับปี 2566 ในกรณีของการบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ บริการแพทย์แผนไทยก็ยังเป็นประเด็นในเรื่องของนวดอบประคบฟื้นฟูนะคะ <coughs> ในเรื่องของมารดาหลังคลอดยาสมุนไพรอื่นๆนะคะ หลักเกณฑ์ของปีที่แล้วเบิกจ่าย2งวด ปีนี้นะคะเป็นเหมาจ่ายตามจำนวนบริการแพทย์แผนไทยตามระบบคะแนนนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น point system เป็น global budget นะคะ เป็นผลงานระดับประเทศแล้วก็ไปหารผลงานกันค่ะ จ่ายชดเชย 1 ครั้งนะคะ ผลงานตามบริการ 1 มิถุนา 65 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 ตัดข้อมูลณวันที่ 30 มิถุนา หน่วยบริการทั้งหมดที่จะให้บริการต้องมีการไปดูข้อมูลในฐาน CPP ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นในเรื่องของการจ่ายยา 10 รายการ การนวดอบประคบนะคะ บางรายการจะต้องมีการประเมินในแบบประเมินของตัวเองว่ามีพยาบาลที่เป็นพยาบาลผดุงครรภ์ที่จะต้องดูในเรื่องของมารดาในเรื่องของการฟื้นฟูมารดาหลังคลอดนะคะ ถ้าให้บริการโดยไม่มีก็จะไม่สามารถเคลมได้ขอให้ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้าย ขอให้มีการอัพข้อมูลใน CPP ทุกครั้งนะคะ เพราะตอนที่ผลงานขึ้นเราจะไปเทียบกับศักยภาพที่ท่านได้ขึ้นทะเบียนไว้ค่ะ ในกรณีอัตราการเบิกนะคะ ปีนี้ 1-5 รายการในเรื่องของนวดอบ บริการนวดและประคบอบสมุนไพรฟื้นฟูหลังคลอดและยาสมุนไพรยังมีเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มข้อ 6 คือเงื่อนไขการจ่ายยาสมุนไพรนอกเหนือจาก 9 รายการนั้นนะคะ ก็จะเป็นเพิ่ม 25 point ต่อรายการค่ะ โดยจ่ายจากเหมาจ่ายในใบสัญญา 1 ใบนะคะ ตามรายการยาที่กำหนดค่ะ หน่วยบริการก็เป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพในหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งมีศักยภาพตามที่ได้พูดถึงแล้วตามที่พี่นายได้แจ้งในตอนเช้าแล้วนะคะ ว่าเราหมายถึงอะไรนะคะ การบันทึกข้อมูลนะคะ บันทึกผลงานนวดอบประคบอะไรต่างๆ บันทึกใน 43 แฟ้ม แต่ถ้าเป็นยานะคะ ถ้าเป็นยาทั้งหมด 9 รายการนี้จะต้องบันทึกใน e-claim นะคะ เพราะว่าเงื่อนไขการจ่ายจ่ายตาม Fee Schedule ตามระบบคะแนน Point System ซึ่งจะไปอยู่ในภายใต้วงเงินที่กำหนดค่ะ กรณีรูปแบบแคปซูลแล้วก็ขนาดยามีหนังสือจากของอธิบดีกรม มีหนังสือมาจากกรมแพทย์แผนไทยนะคะถึงสปสช.ค่ะ อันนี้ได้วางเป็นเอกสารแนบแล้วนะคะ การจ่ายยาให้เป็นไปตามแนวทางหนังสือล่าสุดที่แนบให้นะคะ เป็นหนังสือที่สธ. 0511/6341 ลงวันที่ 28 นะคะ ในเรื่องของ กรมแพทย์แผนไทย นะคะทำหนังสือ อันนี้กระทรวงสาธารณสุขทำหนังสือถึงเลขาในวันที่ 30 รายละเอียดของมิลลิกรัมนะคะ ขอให้เช็คจากหนังสือล่าสุดที่ ลงวันที่ 30 พย.ได้วางไฟล์ให้แล้วนะคะ ในส่วนของกัญชายังให้บริการเหมือนเดิมนะคะ กลุ่มเป้าหมายเหมือนเดิม ผู้ทำหน้าที่ใบสั่งยา ปรับลดมาตรฐานลง เพราะเนื่องจากการปลดล็อกก็จะเป็นแพทย์แผนไทย แพทย์แผนไทยประยุกต์ หรือผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะคะ ในส่วนนี้ หน่วยบริการก็เป็นตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขกำหนด ไม่ต้องขึ้นทะเบียน ไม่ต้องไปแจ้งที่อย.แล้วนะคะ ไม่ต้องไปจดแจ้งแล้วนะคะ ในการให้ยาให้น้ำมันกัญชาทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงค่ะ ส่วนน้ำมันสารสกัดกัญชาในของ THC ไม่เกิน 0.5 มิลลิกรัม per drop นี่นะคะ ผู้นำทำหน้าที่สั่งยาจะเป็นเฉพาะผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเท่านั้นนะคะ เหมือนกันค่ะ ในการใช้น้ำมันนะคะ ทั้ง2โดสค่ะ แล้วกรณีที่ 5 ยาน้ำมันสารสกัดกัญชา CBD แล้วก็ THC ที่มากกว่าหรือเท่ากับ 20 ต่อ 1 อันนี้ได้เปลี่ยนแปลงในปี 2566 กรณีผู้ป่วยลมชักที่มี การรักษายากในเด็กที่อยู่ภายใต้การดำเนินงานของกุมารแพทย์ อนุสาขากุมารเวชกรรมประสาทวิทยาและตามเงื่อนไขของโครงการที่ขออนุมัติ ไว้กับคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติ อันนี้มีความระมัดระวังยังเป็นไปตามนี้นะคะ เวลาสั่งยาขอดูในเรื่องเกณฑ์ด้วยนะคะ จำนวนนะคะของการใช้ยาเป็นไปตามบัญชียาจ2อันนี้ก็จะมีในลักษณะของ ยาส่วนผสมที่มีส่วนผสมของกัญชาก็จะมีอยู่3ตำรับนะคะ ยาแก้ลมแก้เส้นนะคะ แล้วก็ยาสูบไสยาสและยาทำลายพระสุเมนนะคะ มีอยู่3อันนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มโรคตามที่กำหนดไว้ อันนี้เหมือนเดิมค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ การบันทึกการให้บริการทั้งหมดนี้นะคะ ข้อมูลการบันทึกนะคะ ก็จะเข้าไปที่ระบบการบันทึกยาในหัวข้อของยากัญชาเป็นตามโปรแกรมนี้นะคะ หน่วยบริการออนไลน์การสต็อกยาจ2นะคะ ระบบยาบันทึกซึ่งจะมีการพูดถึงยาจ2โดยน้องโชติกาหลังจากนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นการบันทึกข้อมูลนะคะ ถ้ามีข้อมูลติดขัดตรงไหนในเรื่องของการเบิกจ่ายนะคะ ก็ติดต่อที่ Provider Center ค่ะ ถ้ากรณีขอ username password การเข้าถึงโปรแกรมกัญชาอะไรต่างๆ ก็ไปที่ IT Help Desk นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ